จะปรับรูปแบบการเล่นอย่างไร นะฮะ สามศูนย์นี่ถือว่าเยอะนะครับ ขาดเนมาคนหนึ่งบราซิลนี่ประหนึ่ง เหมือนทีมที่ <laughs> คงไม่รู้จะส่งไว้ให้ใครยิงอะไรเงี้ยเมื่อกี้น้องทีมงานบอกไม่รู้จะส่งไว้ให้ใครยิง เออ ครับเรื่องฟุตบอลนี่เดี๋ยวเราต้องคุยกัน ตลอดหนึ่งชั่วโมงครึ่งวันนี้ครับ นะฮะเพราะถือว่าเป็น เรื่องที่ น่าสนใจผมเป็นคนคอบอลอยู่แล้วนะครับผมนะฮะส่วนรายการเราก็ยังคงติดตามชมกันได้ทาง ไทยทีวีแปด ดอท คอม นะฮะแล้วก็ ยูทูบ ดอท คอม เหมือนเดิมจะออกอากาศทางโทรทัศน์ดาวเทียมได้เต็มรูปแบบก็น่าจะเดือนหน้าครับ เดี๋ยวเฮียนพแกก็จะกลับมาครับนะฮะ อาจจะ สัปดาห์หน้าให้มาลองออเดิร์ฟก่อนเดี๋ยวลืมแล้วจัดรายการเป็นไง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราออกช่องทีวีดาวเทียมใหม่เดี๋ยวคนดูเพิ่มขึ้นเป็นล้านๆฮะไม่ได้ต้อง ต้องเป็นทางการมากกว่านี้หน่อยไม่งั้นขำกันตลอดรายการนี้ นะครับ เรื่องอื่นๆนะครับคุณผู้ชมฮะของแนวหน้านี่มีเรื่องน่าสนใจเรื่องหนึ่งครับ เว็บไซต์แนวหน้า ยุงสายพันธุ์ใหม่เนี่ยดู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 คุณผู้ชมดูภาพเนี่ยน่ากลัวมาก ดูขาเนี่ย แดงขนาดนี้ฮะ ตะลึงยุงสายพันธุ์ใหม่อาละวาดหมอยันไร้ยารักษารอมหาวิทยาลัยมหิดลวิจัยฮะ ก็มีคนที่เขาโดนกัดเนี่ย คือน้องสาวเขาโดน เขาก็บอกวันแรกก็เป็นตุ่มแดงทั่วๆไปเนี่ยนี่วันที่สี่ครับขึ้นทั่วตัวเงี้ยฮะ เออ เฟซบุ๊กเพจ บุมมิวฮะ คุณหมอบอกเป็นยุงสายพันธุ์ใหม่กัดน้องสาวเมื่อสี่วันก่อนยังไม่มียารักษา โรงพยาบาลมหิดลกำลังทำการวิจัยน่ากลัวมากวันนี้น้องสาวเพิ่งไปโรงพยาบาลอุดรคุณหมอบอกว่าเป็นคนไข้คนแรกที่อุดร ระวังด้วยนะคะนี่ขนาดผู้ใหญ่ที่มีภูมิต้านทานในขนาดนี้แล้วถ้าเป็นเด็ก จะขนาดไหนเนี่ยหน้าเป็นไง หน้ามันก็เหมือนยุงทั่วไปนะครับคุณผู้ชมฮะมันก็ไม่ได้มี ลักษณะของ การผิดแปลกจากยุงตัวอื่นอย่างใดเช่นมีปีกสองชั้นก็ไม่ใช่นะฮะมีปากสองอันก็ไม่ใช่ มีเขี้ยวก็ไม่ใช่มันก็ดูแลเป็นยุงปกติอันนี้ดูวันแรกครับ เนี่ยวันแรกก็ยังปกตินะครับตุ่มเดียว นะฮะก็ไม่มีอะไรวันที่นี่วันที่สามฮะโอ้โห วันที่สามอ่ะ วันที่สี่แดงหมดนะ เอ้ยมันแปลกมากนะครับเนี่ย ปกติเราเรา จะคุ้นเคยกันอะไรฮะเวลานั่งเรียนหนังสือสมัยเด็กๆ <laughs> คุ้นเคยกับยุงลาย เป็นไข้เลือดออก แล้วก็ยุงก้นป่องเป็นไข้มาลาเรีย จนณบัดนาทุกวันนี้ผมโตมาอายุปูนนี้ผมยังไม่เคยเห็นยุงก้นป่อง <laughs> ว่าก้นมันป่องยังไง ไอ้ยุงลายผมเห็นมันมากัดก็ตัวมันลายๆฮะ แขนมันลายๆมั้ง ก็ตีตายก็ยังไม่เคยเป็นไข้เลือดออกยังไม่เคยเป็นไข้มาลาเรีย หรือไข้ป่าเพราะยุงแล้วแต่เขาเห็นยุงยักษ์ตัวใหญ่ๆเนี่ยกลัวมากบางทีมันกัดเจ็บฮะเวลาไปป่าอะไรเงี้ยครับ งั้นยุง แลดูเป็นสัตว์ตัวเล็กๆแต่มีพิษมีภัยนะฮะก็ขอให้วิจัยแก้ปัญหาได้เร็ววัน เด็กๆก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ เว็บไซต์อื่นสำนักข่าวอื่นมีอะไรที่น่าสนใจบ้างคือวันนี้หน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยจะเป็น จริงที่สามครับ เพราะว่าฟุตบอลมันจบประมาณตีสี่ตีห้าตอนแรกก็นึกว่าจะมีต่อเวลานะ แหมนะฮะเสียดาย <laughs> เดี๋ยวเราก็เมาส์กันไปเรื่อยๆสลับข่าวนู้นข่าวนี้นะครับเรื่องฟุตบอล อาร์เจนตินาก็ดันไปเล่นแบบ นะฮะเยอรมันเนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่าเขาเหมือนแมนยูครับถ้าคอบอลเนี่ยจะรู้เลยเขาเหมือนแมนยูจริง คือเขาบดกันจนวินาทีสุดท้ายฮะ บดเหมือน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 ตำตำน้ำพริกครับพวกนักบอลที่เหมือนเขาตำอ่ะละเอียดพอแล้วพอแล้วแต่พวกแมนยูพวกเยอรมันเนี่ยมันจะตำจนแบบว่าละเอียดพอแล้วพอแล้วมันก็ยังจะตำตำนะฮะ มันก็เอาจนได้อะครับ คือถ้าเกิดดูแล้ววิเคราะห์กันจริงๆก็ช่วงต่อเวลาเนี่ยจะเห็นเลยว่าอาร์เจนตินาเนี่ย เตรียมยิงลูกโทษแล้ว เสียดาย อ้าวเรามาดูข่าวอื่นบ้างมีเครื่องบินตกที่คองโกฮะ ข่าวนี้แปลกประหลาดคือคือเราก็ต้องแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตซึ่งเขาก็ไม่ได้เป็นคนประเทศเรานะ แต่ว่า มันเป็นอุทาหรณ์ได้ครับข่าวนี้ครับ นี่เว็บไซต์สนุกเขาเอามาลง ประเด็นมันคือเครื่องบินลำนี้มันเป็นเครื่องบินลำเล็กๆนะฮะแล้วก็ ผู้โดยสารนี่ไม่เยอะมีแค่สิบแปดรายแล้วก็มีนักบอลมีไม่ไม่นะไม่ใช่นักบอลนะประธานโทษมีนักบิน <laughs> มันรายงานบอลผิดรายงานมีนักบินมีผู้ช่วย มันมีจระเข้หลุดเข้าไปในเครื่องบินนะครับคือ ผู้โดยสารคนหนึ่งเนี่ยเอาจระเข้มาขายฮะในข่าวบอกพยายามจะขายจระเข้คนอื่นแล้วไม่รู้เอาจระเข้เอาสินค้ามาโชว์หรือไง หรือจระเข้มันหลุดออกมาเองครับหรือไม่มีใครรู้ฮะว่าจระเข้มันเข้ามาได้ไงแล้วเขาก็บอกทุกคนก็วิ่งกรูหนีไป ที่ห้องนักบินเครื่องบินเลยเสียการทรงตัวฮะเพราะ หนีจระเข้ สุดท้ายตกครับผม เออยังก็หนังเลยครับถ้าใครเคยดูหนังนะเรื่อง Snake on the Plane นะฮะอันนั้นงูฮะ <laughs> แต่ Crocodile on the Plane ไม่เคยแล้วคุณผู้ชมเคยดูหนังจำได้หนังเกี่ยวกับจระเข้มันจะมีเรื่อง Lake Placid นะครับ สำเนียงภาษาไทยสุดๆนะ Lake Placid <laughs> ที่มันมีจระเข้ตัวใหญ่ๆครับจระเข้มันไปกินอะไรก็ไม่รู้ฮะเสร็จแล้วตัวมันใหญ่เกินมนุษย์มนาใช่ซึ่งจงสีดูแล้วก็ขำฮะกับหนังไทยเมื่อก่อนจะมีหนังเรื่องหนึ่งเรื่องจระเข้ เออจระเข้นี่มันแลดูเป็น ง่ายๆและดูแบบ เรียบร้อยเงียบๆแต่มันกัดมันกัดจริงนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ย Crocodile in the Plane นะเรียบร้อยตกตายกันหมดเลยมันเป็นข่าวที่ แม่ดูแล้วมันก็น่าแปลกประหลาดจริงๆนะครับไม่น่าเชื่อ ว่ามันจะเกิดเรื่องอย่างนี้ได้ส่วนข่าวทั่วๆไปนะครับผมเรื่องการเมืองเนี่ย ก็ยังคงเป็นเรื่องปกติของปฏิทินบ้างของสภาปฏิรูปนะฮะของรัฐธรรมนูญชั่วคราวอ่าเขาบอกว่ารับสมัครนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจไปสมัครเลยฮะ ท่านใดว่างๆอยากมีส่วนร่วมกับประเทศ สภาปฏิรูปครับ นี่ฮะคสชคลมสนชสภาปฏิรูปสองร้อยห้าสิบคน รับสมัครห้าร้อยห้าสิบนะครับ เหลือจังหวัดละหนึ่งคนรวมเจ็ดสิบหกคน คัดรอบแรกจังหวัดละห้าคนรวมสามร้อยแปดสิบหลังจากนั้นเหลือจังหวัดละหนึ่งคน เอ่อ นั้นไปดูครับคุณผู้ชมครับไปดู เขาจะปฏิรูปกันสิบเอ็ดกลุ่มนะครับมีเรื่องการเมืองเรื่องยุติธรรมเรื่องการบริหารราชการเรื่องการป้องกันปราบปรามทุจริตเรื่องการศึกษาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องความเหลื่อมล้ำเรื่องข้อมูลข่าวสารเรื่องทรัพยากรธรรมชาติเรื่องจริยธรรมผู้บริหารประเทศแล้วก็อีกหลายเรื่องครับประเทศของเรา มีหลายเรื่องที่ต้องปฏิรูปอืม อ้าวก็ว่ากันไปครับท่านใดสนใจนะฮะเรื่องของการเมือง ทุกวันเนี่ยเราก็ยังคงจะเห็นอยู่กันเป็นปกตินะครับ หกโมงเย็นนะฮะเขาก็จะมีคสช.พบประชาชน เขาก็จะไปสัมภาษณ์ทำอะไรมาเสร็จแล้ววันศุกร์ก็จะมี ประธานคสช.เขาก็ออกมารายงาน วันก่อนก็ เชิญชวนพี่น้องประชาชนไปทำบุญแล้วก็แสดงความเสียใจกับเรื่องของน้องแก้ม นะครับ อ่าก็ต้องติดตามครับท่านใดที่ ใจร้อนนะฮะคสช.อาจจะตั้งนู่นตั้งนี่ไม่ถูกใจหรืออาจจะย้ายนู่นย้ายนี่ไม่ถูกใจท่าน ก็ ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะอำนาจอยู่ในมือเขา ผม ผมในฐานะที่เป็น ผู้ที่ ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดใครทำให้ประเทศชาติมีความสุขทำให้ประเทศชาติสงบทำให้ประชาชนอยู่ดีกินอร่อยผมก็สนับสนุนหมดครับ อย่าโกงอย่ากินอย่าทำลายประเทศชาติอย่าเอาน้ำมันไปเข้ากระเป๋าตัวเองน้ำมันเข้ากระเป๋านี่มันเลอะฮะมันเลอะ นะเนี่ย ตุนน้ำมันไว้ที่บ้านมันเดี๋ยวระเบิดอีก นะอย่าเอาน้ำมันไป อ๋อเขาบอกว่าไม่ใช่เขาโกงเขาไม่เอาน้ำมันไปเขาโกงโดยการหาวิธีการเขาไปแอบถือหุ้นในบริษัทน้ำมัน แอบถือหุ้น เดี๋ยวว่าลากว่ากันยาวอ้าวไว้อะไรน้องแก้มหน่อยครับ นะฮะน้องแก้ม ทุกภาคส่วนก็ ร่วมอาลัยนะฮะ แล้ว เรา ก็จะทำอย่างไรไม่ให้เคสน้องแก้มนั้นเป็นเคสที่ จบไปโดยที่ไม่มีการป้องกันแก้ไข และก็ จัดการขั้นเด็ดขาดกับคนที่เป็นฆาตกร นะครับ ไอ้คนคนเดียวแหละครับคุณผู้ชมครับมันก็ทำให้ หลายสิ่งหลายๆอย่างกระทบกันไปหมด รถไฟเขาก็เห็นผมนั่งดูข่าวเขาบอกว่าจะมี lady bogie บางท่านก็บอกว่ามันไม่มันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือน lady park คือผู้หญิงขับรถมาจอดอ่ะแล้วก็ออกไปแต่ lady bogie อ่ะผู้หญิงบางทีเขาไปกับผู้ชายอ่ะไปกับเพื่อนหรือบางทีพ่อแม่ลูกพาลูกไปอย่างเงี้ยยังไงเราต้องให้ผู้หญิงเขาไปนั่งใน lady bogie นั่นเหรอ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแต่ว่ามันก็ดีในแง่ที่ว่าผู้หญิงที่ไปคนเดียวฮะแล้วก็มีผู้ชายที่ไม่ แบบไปคนเดียวแล้วไม่ไม่ได้รู้จักกันเนี่ยมันก็อันตราย เออเดี๋ยวเราว่ากันอีกฮะเรื่องนี้ฮะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจคือทุกอย่างก็ พยายามจะ แก้ปัญหาให้มันดีขึ้นนะครับ เท่านั้นเองฮะเดี๋ยวเราจะต้องเบรกก่อนนะครับช่วงหน้ามีหลายเรื่อง น่าสนใจยังคุยกันอยู่ครับคุณผู้ชมฮะเรื่องภาคใต้ก็ไม่สงบมีฝนถล่มที่เชียงราย นะครับผม แล้วก็เรื่องฟุตบอลโลกไปรษณียบัตรนะฮะได้ส่งกันไปกี่ร้อยกี่สิบใบครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันฮะ